แจ้งข่าวดีและข่าวร้ายนะคะ คลิปนี้ใครเป็นชาวนามาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายให้กับพี่น้องชาวนาได้รับทราบกันนะคะแต่ก่อนไปรับชมค่ะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะเรามาเริ่มกันที่ข่าวดีเลยนะคะวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 64 นะคะก็เป็นวันที่ทางรัฐบาลนั้นนะคะได้ทำการโอนเงินประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดนะคะประจำปีการผลิต 2564/65 ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะที่แจ้งเก็บเกี่ยวนะคะตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมจนถึง 21 ตุลาคม 64 นะคะซึ่งจะเป็นการจ่ายงวดที่ 2 นะคะหลังจากที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะธกส.นะคะก็ได้ทำการทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนากันแล้วนะคะสำหรับงวดที่ 2 นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาท่านใดนะคะเงินยังไม่เข้าหรือว่าระบบยังไม่แจ้งเตือนนะคะสามารถไปเช็คบัญชีได้นะคะที่ตู้ ATM ทุกสาขาหากไม่มี ATM ก็สามารถเช็คที่ตู้ปรับสมุดได้เลยนะคะหรือว่าจะสมัคร Line Official นะคะซึ่งทางธกส.นะคะได้เปิดให้ใช้บริการฟรีถ้าหากว่าใครสะดวกนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธกส.มาใช้ได้เลยนะคะซึ่งเราสามารถโอนเข้าโอนออกนะคะรู้ยอดเงินได้แค่ปลายนิ้วเลยค่ะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะทุกคนสามารถนะคะเช็คสิทธิ์นะคะตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของธกส.นะคะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าไปก็สามารถแปะลิงก์นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ตัวเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะแล้วก็กดตรวจสอบค่ะเขาก็จะขึ้นสถานะโชว์ให้นะคะว่าธกส.นั้นโอนเงินเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะคะในปีการผลิต 64/65 ทีนี้นะคะเรามาดูข่าวร้ายกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้นะคะหลังการประชุมครม.นะคะนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมนะคะว่างบประมาณนะคะ 13,000 ล้านบาทที่เพิ่งอนุมัติไปนะคะคือมันจะเพียงพอแค่การจ่ายเงินประกันรายได้ของชาวนานะคะเพียงแค่ 1-2 งวดเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็ได้หมดลงไปแล้วนะคะส่วนที่เหลือ 31 งวดนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีเงินเข้ามาเมื่อไหร่นะคะก็จะทำการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างแน่นอนนะคะและถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติงบประมาณก้อนใหม่มาเมื่อไหร่นะคะบุ๋มจะมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวนาได้รับทราบกันผ่านทางแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะบุ๋มจะมา อัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันแบบด่วนๆเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาคนไหนนะคะที่ต้องการอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะคะที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube นะคะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะอัปเดตข่าวสารการแจกเงินก่อนใครที่นี่เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็จบเพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยากสอบถามหรือว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมติชมบุ๋มในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันเลย